สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับสัญญาณดีของ Bitcoin นะครับที่บอกว่าตอนนี้นะครับมีโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อค่อนข้างสูงนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลที่ผมมาพูดในคลิปนี้นะครับก็เอามาจากข้อมูลนักวิเคราะห์นะครับแล้วก็เขามีเหตุผลสัญญาณต่างๆนะครับบอกว่าเพราะอะไรทำไมมันมีโอกาสเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าวิดีโอที่ผมทำขึ้นในคลิปนี้นะครับก็เป็นข้อมูลการวิเคราะห์เฉยๆนะครับไม่แนะนำให้ซื้อหรือว่าขายตามมันเองเนาะตัวนี้นะครับโอเคนะครับก็สำหรับข้อมูลนะครับผมไปเอามาจาก Twitter ของ Trader นะครับ Trader Tardigrade นะครับอ่ะก็อันนี้เป็นข้อมูลเขานะครับ อันนี้ผมก็จะอ่านตามที่เขาโพสต์ทวีตนี่แหละนะครับ อันนี้หนึ่งเลยนะครับเขาบอกตอนนี้เนี่ย Bitcoin นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าวัน ผมจำไม่ได้ว่าวันไหนนะ แต่ว่ามันมีวันหนึ่งนะครับที่ เซก เขามา เอาง่ายๆก็คือวันที่ Bitcoin เนี่ยเทเป็นแท่งยาวๆลงมาเนาะตัวนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ เซก เขาบอกว่าที่ยื่น อี ที เอฟ กันมาเนี่ยเหตุผลเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ เออประมาณนี้นะครับ ก็เลยทำให้ราคารูดลงมาเนาะนะครับ ตอนแรกเนี่ยประมาณสัก สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ จากนั้นก็รูดลงมาเหลือประมาณสัก สองหมื่น สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย อะไรเงี้ย ก็ถือว่าลงมาเยอะเลยนะนะครับ ลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ จากนั้นเนี่ยราคาก็ขึ้นไปนะครับ สุดท้ายเนี่ย time frame day นะครับ ก็ไปปิดจบนะครับ ในแท่งเทียนตัวนี้นะครับ ที่มีชื่อว่า long leg doji นะครับ ซึ่งแท่งเทียนเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้เรียนเกี่ยวกับเรื่อง candlestick มานะครับ จะรู้ว่าแท่งเทียนอย่างเงี้ย มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าราคามีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคาเนี่ยมันลงมาแล้วนะครับ มันลงมาเยอะแล้ว แล้วก็โซนเดิมเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นโซนที่เป็นแนวรับนะครับ ตัวนี้นะ นี่โซนรับคือตรงนี้ แล้วราคามันหลุดมาละนะครับ แต่ว่าก็สุดท้ายก็ถูกดันขึ้นกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ราคาในแท่งเทียนก็ถูกปิดเหนือโซนนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้าย time frame day ก็เกิดมาเป็นแท่งเทียนตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไอ้แท่งนี้เป็นสัญญาณที่บอกว่าเนี่ย Bitcoin มีโอกาสที่ไปต่อนะครับ แล้วก็อีกทั้งยังมันเกิดเขาเรียกว่า liquidity gap ด้วยนะครับ ก็คือมันเป็นสัญญาณที่บอกว่ารายใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ให้ลงนะครับ รายใหญ่เขาจะไม่ให้ลง เพราะว่าอะไร เพราะว่าจากเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองนึกดูว่าตอนตอนแรกจะไม่มีแท่งนี้นะนะครับ แล้วก็หลายๆคนเขาก็มองว่าโซนนี้เป็นโซน support นะครับ แล้วก็พอวันนั้นเนี่ยราคามาหลุดตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยคนที่เขาเห็นว่าเฮ้ยมันน่าจะลงต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากข่าวนะครับที่ เซก เขามาประกาศอย่างนั้นเนาะ แล้วก็เหมือนจะเป็นข่าวร้ายด้วยอะไรเงี้ย หลายๆคนก็เข้า position short เข้าไปนะครับ พอ short ลงมานะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ เหมือนกับว่าก็มีคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ดันราคาขึ้นไป ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเราเรียกว่าเป็น liquidity gap นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ราคาเนี่ยมันลงมาแล้วก็ลงไม่ผ่านนั่นเองเนาะนะครับ เป็นช่วงของ liquidity gap นะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงนะฮะที่มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะ ลงไปไม่ต่ำกว่านี้ณตอนนี้นะครับณตอนนี้นะครับ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณข้อที่ หนึ่ง แล้วก็สัญญาณที่สองนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณตัวนี้นี่เลยนะครับ สัญญาณตัวนี้นะครับ โอ บี วี นะครับ หรือว่า on balance volume นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น indicator นะครับที่เอาไว้ในการวัดปริมาณการซื้อขายสะสมนะครับ แล้วก็พลอตออกมาเป็นกราฟเป็นชาร์ตอย่างนี้ นะครับ ก็ตัว indicator นี้นะครับ ก็จะใช้ สอง อย่างที่เขาใช้กันเนาะ ก็จะมียืนยันแนวโน้มนะครับ ใช้หาจุดกลับตัวหรือว่า divergence ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้คนเอเลนเขาก็บอกว่าเนี่ยนะครับ ในส่วนของกราฟรายวันนะครับ ได้โชว์ว่าตอนนี้ break out เรียบร้อยแล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าตัวของ โอ บี วี หรือว่า on balance volume เนี่ยนะครับ เขาจะใช้ยืนยันแนวโน้มนะครับ หรือว่ายืนยันเทรนด์ว่าตอนนี้ กราฟ โอ บี วี เป็นยังไงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ ก็คืออันนี้จะเป็น โอ บี วี เนาะนะครับ on balance volume นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ากราฟเนี่ย ก็คือตัวนี้เป็นโซน support เห็นไหมฮะ สีเขียวนะ เป็นโซน support นะครับ ราคาลงมาตัวนี้โซน support นะครับ สังเกตว่าราคาเนี่ย จากช่วงนี้ราคามันก็จะมาแตะ support เนาะนะครับ ซึ่งไอ้ โอ บี วี เนี่ย อย่างที่บอกนะครับว่าใช้ยืนยันแนวโน้มนะครับ ซึ่งปกติมันก็จะเคลื่อนที่สอดคล้องกับราคา นะครับ ราคาอันนี้โซน support ใช่ไหมจุดนี้เนาะ พอราคามาถึงจุดนี้นะครับ มันก็ไม่หลุด support นะครับ พอราคาลงมาจุดนี้ก็ไม่หลุด support นะครับ แต่ว่าณจุดนี้นะครับ จุดนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า พอไอตัวของ โอ บี วี เนี่ยนะครับ ลงมาเกินโซน support นะครับ คือโซน support จะเป็นโซนนี้ นะครับ เป็นเส้นข้างล่างที่ลากต่อกันมาเนี่ย แล้วจุดเนี้ยที่เป็นเส้นประสีแดงเนี่ย สังเกตว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ มันหลุดโซน support มานะครับ แต่ว่าราคายังไม่หลุดครับ นี่ราคายังไม่หลุดโซน support ของจริงเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้ามันหลุดอย่างเงี้ย มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะลงไปได้ค่อนข้างสูง เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ โอ บี วี เนี่ยมันยืนยันแล้วนะว่า มันหลุดแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยราคาก็ลงมาจริงๆนะครับก่อนมันจะหลุด support เนี่ย โอ บี วี ก็ลงมาล่างแล้ว นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เขาบอกว่าถ้ามัน break out เลยเนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อได้นั่นเองนะครับ ต้องใช้คำว่ามีโอกาสนะครับ อาจจะไม่ไปก็ได้ นะตอนนี้นะครับ ซึ่งมันก็เกิดกับ Bitcoin เหมือนกันเนาะนะครับ Bitcoin นี่นะครับ อันนี้เป็นกราฟจริงนะ เป็นกราฟจริงนะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้เป็น โอ บี วี นะครับ ตอนนี้ราคาได้ break out เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ตัวของเขาเรียกว่าอะไรนะ กราฟยังไม่ไปไหนเลยนะครับ นี่อันนี้ดูใน time frame day นะครับ คือโซน โซนที่กราฟวิ่งอยู่ก็คืออยู่ในช่วงโซนประมาณนี้ประมาณนี้โซนนี้นะครับ คือไอตัว โอ บี วี มัน break out ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ากราฟยังไม่เบรก นะก็ต้องรอว่าจะไปยังไงต่อ นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ คือมัน อ่าเขาเรียกว่าสัญญาณดีมันมันเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไปอย่างนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่บอกว่ามีโอกาสนะต้องใช้คำว่ามีโอกาส ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ข้อสามนะครับก็บอกว่าตอนนี้นะครับในส่วนของ Bitcoin เนี่ยได้เกิด pattern ที่เราเรียกว่า cup handle ก็คือจะเป็นเป็นหูแก้วน้ำชาเพื่อนๆลองนึกภาพตามนะอันนี้คือแก้วน้ำชาใช่ไหมครับอันนี้คือหูเอาไว้จับแก้วน้ำชานะครับซึ่งเวลาเกิดเกิด pattern อย่างนี้ขึ้นเนี่ยก็คือว่าราคาเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะ break out ไป นะครับซึ่งไอตัว pattern ตัวนี้หลายๆคนก็ใช้กันเนาะนะครับถ้าเกิดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยราคามาชนแนวต้านแนวแรกนะครับแล้วไม่ผ่านแล้วก็ลงลงมานะครับลงมาเพื่อตั้งหลักก่อนแล้วก็ขึ้นไปอีกรอบเนี่ยแล้วก็ทำโซน accumulation หรือว่ากำลังสะสมกำลังแล้วก็ถ้าพุ่งไปได้ก็ เนี่ยนะครับก็คือไปเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น pattern นะครับ cup with handle เนาะที่เขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้ Bitcoin นะครับตั้งแต่ขาลงในช่วงปี ปีที่แล้วเนี่ย นะครับก็ลงมานะแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับแนวแรกเนี่ยในช่วงประมาณสักเมษานะครับเมษาไม่ผ่าน ลงมาตั้งหลักแล้วก็ขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็เกิดเป็น pattern cup with handle นะครับก็มีโอกาสที่ราคาจะ ผ่านขึ้นไปได้นั่นเองนะครับแต่ว่านี้ก็ไม่รู้นะว่าจะผ่านได้ไปได้หรือเปล่า นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับอีกอันนึงอีกอันนึงเขาบอกว่าตอนนี้นะครับคือในส่วนของ อ่ะไม่ใช่อันนี้ดิ อันอันนี้นะครับอ่าอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นอ่า pattern นะครับที่คล้ายๆกับปีช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบ ก่อนที่ Bitcoin เนี่ยจะขึ้นมา หกหมื่นเก้าพัน เหรียญนั่นเองนะครับคือมันเป็น pattern คล้ายๆกันเนาะเขาก็บอกว่าเนี่ย มันจะมี อ่า red zone นะนะครับ yellow zone แล้วก็ green zone นะนะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กราฟซ้ายนะครับอ่า red zone เนี่ยเราผ่านมาแล้วนะครับ yellow zone เราผ่านมาแล้ว นะครับก็จะเป็นแนวต้านโซนนี้ นะครับขึ้นผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเรากำลังอยู่ในช่วงของ green zone นะครับที่กำลังจะผ่านไปให้ได้นะครับซึ่งเห็นว่า green zone เนี่ยมันจะเป็น แนวต้านนะครับที่เป็นแนวต้านจะถือว่าใหญ่หรือเปล่าก็ไม่เชิงนะครับแต่ว่าเป็นแนวต้านที่ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้ก็มีโอกาสที่จะหลุดพ้นแนวตรงนี้ไปนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ ไปได้อีกอีกระยะหนึ่งนะครับไม่รู้นะครับไม่รู้แต่ว่าเขาก็บอกอย่างเงี้ยนะก็ถ้าเกิดว่าหลุดไปได้นะครับก็มีโอกาสที่จะพุ่งได้นั่นเองนะครับซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้นะครับในส่วนของ Green Zone ของปี สองพันสิบเก้า อ่า สองพันยี่สิบ นะครับก็จะเห็นว่าราคานะครับอันนี้จะเป็นแนวต้านนะนะครับแนวต้านซึ่งถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยผ่านช่วง Green Zone ไปได้ นะครับก็อาจจะพุ่งไปได้ไกลนั่นเอง นะครับพุ่งไปได้ไกลเนาะตัวนี้ก็ขึ้นไปนู่นนะครับประมาณ ห้าหก หมื่นนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็จะ เขาสะสมกำลังมาตั้งแต่โซนตรงนี้แล้วไงเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเขา accumulation ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยคือราคาลงมาตัวนี้เนาะนะครับแล้วก็ขึ้นมาแบบไม่หยุดเลยนะครับอันนี้ time frame สามวันนะครับอ่า time frame สามวันแล้วก็อาจจะมีการสะสมกำลังในช่วงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้หยุดพักเลยนะครับสะสมกำลังก่อนนะครับให้ตัวของ indicator ต่างๆได้หลุดพ้นจากช่วงที่เป็น overbought ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับอ่าพอสะสมกำลังเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็อาจจะไปต่อก็ได้อ่าอันนี้เขาจะมีโซนของเขานะครับนี่ก็หามาเปรียบเทียบนะครับเทรดเดอร์เหล่านี้เนาะนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Wyckoff นะครับซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย accumulation เรียบร้อยแล้วนะครับเฟสต่อไปก็ ถึงเวลาพุ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าอันนี้เขาเปรียบเทียบนะนะครับ อันนี้เป็น Wyckoff Logic นะครับ ก็โซนสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นโซน accumulation ก็คือโซนนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่จุดนี้นะฮะ จุดสีแดงนะครับ ก็เป็นจุดอ่า jump the creek นะครับ ก็จะเป็นจุดตัวนี้อ่านะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูนะว่าจะไปต่ออะไรยังไงนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป้าที่เขาวาดไว้แบบไม่รู้ว่าจริงจังหรือเปล่านะ แต่ว่าเขาก็วาดไว้ในประมาณสัก สองแสน อะไรเงี้ย แสนไปปลาย สองแสน อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์นะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปดมกาวกันได้นะครับ เอาไปกาวเอาไปมโนกันได้นะครับ แต่ว่าผมว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ โอ บี วี นี่แหละนะครับ โอ บี วี เนาะที่ break out เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกิด candle ตัวนี้นะครับ ที่มีชื่อว่า long long leg doji นะครับ แล้วก็ liquidity grab นะครับ ก็จะเป็นไส้ยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ น่าสนใจ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะไปต่ออะไรยังไงนะครับ หรือว่าจะลงมานะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่รู้นะครับ มีเป็นโอกาสได้หมดเลยนะครับ มีทั้งขึ้นทั้งลงนั่นแหละ แต่ว่าโอกาสที่จะขึ้นก็มีสูงเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาก็นี่นะครับ ราคาก็ขึ้นไปแล้ว ณ ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปนะนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยที่มาดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ